แล้วไป เรายังไม่เข้าจังหวะเมื่อกี้จะช้ากว่าจังหวะที่เราเต้นประมาณ เมื่อกี้เราน่าจะเต้นประมาณ 140 บีทแต่จังหวะมันประมาณ 160น่าจะเป็นนั้น มันก็จะเร็วหน่อยก็จะแบบ โอเค อ่ะไป อ่ะเตรียม เราจะไปซ้ายก่อนนะคะ แล้วก็หยุดก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไป เอ้ย เราจะไปขวาก่อน แล้วก็มาหยุดก่อน แล้วก็เมื่อกี้แอบออกซ้ายแต่ทุกคนก็ไปได้นะคะ ซึ่งเราไม่ได้มองหลัง อ่ะ เตรียมพร้อม 3 4 ไป 1 2 3 4
5 6 7
ลง
1 2 3
อ่ะช้าเซ่
6 7
ไป
1 2 3 4 5 6 7
อีกรอบ
1 2 3 4
ไปเลย เอ้ย ขอโทษยก 3 4
5 6
3อีกรอบหนึ่ง
1 2
เสียง
5 6
ด้านหลัง
1 2 3 4 5
อีกรอบจ้า
8 1
อ่ะเตรียมไปนี่นะ
5 6 7
Two step L
1 2
3 4ขึ้น
5 6 7 8
ลง
1 2 3 4 5 6 7
ช้าเส้น
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6
ไปอีกรอบสิโอ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษอยากไปเหลือเกินอยากไปเหลือเกิน